ธัมโม หเว รักขติ ธัมมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี วันที่ 11 เดือนธันวาคม ปี พ.ศ. 2568 ในช่วงสายๆ วันพฤหัสวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ เป็นเรียกว่าของดีของวิเศษ ซึ่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท พระอริยสงฆ์แห่งธรรมอุทยานได้เมตตาอธิษฐานจิต เป็นกรณีพิเศษให้ด้วยนั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้ที่ท่านได้ชมในขณะนี้ นั่นก็คือ พระปิดตายอดมหาอุดนั่นเอง เนื้อผงธูป สร้างเพียง 14,999 องค์เท่านั้นเอง พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท ท่านได้เมตตามอบอักขระเลขยันต์อันเป็นมหามงคลยิ่ง ให้ประดิษฐานอยู่ทางด้านหลังของพระปิดตายอดมหาอุดรุ่นสำคัญรุ่นนี้ด้วยองค์ท่านเอง พระปิดตารุ่นสำคัญรุ่นนี้ประดิษฐานอยู่ในกล่องพลาสติกใส มีลวดลายไทยมุมบนซ้าย มุมล่างซ้าย ลวดลายไทยมุมบนขวาล่างขวา งดงามตายิ่งนัก เรียบง่ายและชัดเจนดี ใต้ฐานขอบล่างใต้ฐานจะมีโค้ดและหมายเลขกำกับ อยู่ที่ขอบล่างและใต้ฐานนั่นเอง เป็นเลขไทย เนื้อผงธูป ด้านหลังประดิษฐานอักขระยันต์มหามงคลที่องค์ท่านหลวงปู่ได้เมตตามอบให้มาประดิษฐานด้านหลัง ด้านล่างสุดจะมีคำว่า พระปิดตายอดมหาอุดนั่นเอง เราจะเห็นผงธูป เรียกว่าธูปที่ใช้บูชาพระเป็นของมงคลอยู่แล้วนั่นเอง เมื่อได้รับการอธิษฐานจิตจากพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ทำให้วัตถุมงคลทิพย์สำคัญรุ่นนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนั่นเอง พุทธลักษณะเหมือนเล็บมือ องค์พระประดิษฐานตรงกลาง นั่งสมาธิยกพระหัตถ์ทั้งสองข้าง ขึ้นปิดหน้าหรือว่าปิดพระพักตร์นั่นเอง ยอดมหาอุด นั่นก็คือคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ แต่ก็ยังแฝงไปด้วยเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขายดีเป็นเลิศด้วยนั่นเอง ซึ่งผู้รู้ในห้วงช่วงเวลานี้ เห็นความงามและความศักดิ์สิทธิ์ของพระปิดตายอดมหาอุดรุ่นสำคัญรุ่นนี้ ก็พากันไขว่คว้าหามาสักการะบูชาให้แก่ตนเอง และก็บุคคลในครอบครัวของท่านนั้นๆนั่นเอง เรียกว่าต่างก็พากันหาของดีของวิเศษ เพื่อจะได้เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยวัตถุมงคลทิพย์ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นรางวัลชีวิตแก่ตนเองในปีใหม่ พ.ศ. 2569 นั่นเอง เรียบง่ายและงดงามตายิ่งนัก พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ได้เมตตาลงอักขระเลขยันต์ให้พระปิดตามหาอุดรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่เรียกว่าสำคัญและพิเศษ ทิ้งทวนปี 2568 ด้วยนั่นเอง ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกที่ธรรมอุทยานเมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง หลวงปู่ได้เมตตาอธิษฐานจิต พระปิดตายอดมหาอุด เป็นกรณีพิเศษด้วยองค์ของท่านเอง พิธีอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ เป็นพิธีมหามงคลในประมาณวันที่ 21 เดือนกันยายน ปี พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมานั่นเอง เป็นภาพมงคลที่หาดูหาชมได้ไม่ง่ายนักนั่นเอง องค์พระประดิษฐานในกล่องพลาสติกใส พื้นกำมะหยี่ฟองน้ำสีส้ม สดใสสุข สว่างงามตายิ่งนักนั่นเอง พระปิดตารุ่นยอดมหาอุด เนื้อผงธูป 15,999 องค์เท่านั้นเอง นิ้วเป็นนิ้ว มือเป็นมือ พระกันหรือว่าหูนี่ประบ่า อวบอ้วนอิ่มเอิบ อุดมสมบูรณ์พูนสุขด้วยนั่นเอง พระนาภีหรือว่าสะดือน่ารัก นั่งสมาธิ นิ้วเป็นนิ้ว มือเป็นมือ ทั้งสองยกทั้งสองพระหัตถ์ขึ้น ปิดพระพักตร์หรือว่าปิดหน้านั่นเอง นั่งสมาธิเพชร เรียบง่าย มีโค้ดและหมายเลขกำกับอยู่ด้านล่างขององค์พระ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เมตตาให้นำมาประดิษฐาน เป็นมหามงคลยิ่งนัก ยอดมหาอุด ความกว้างขององค์พระ ประมาณ2 เซนติเมตรครึ่งกำลังงาม ความสูงขององค์พระ ประมาณ3 เซนติเมตร ก็เรียกว่าสวยสดงดงาม เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็จะแมนแมนนั่นเอง ความหนาขององค์พระครึ่งเซนติเมตร เราได้กำไรเนื้อนั่นเอง เพราะว่าพระเนื้อผงพุทธคุณ พระเนื้อผง ผงพุทธคุณ เนื้อว่าน หรือว่าเนื้อผงธูปอย่างนี้ วัตถุดิบที่จะนำมาผสมรวมเป็นองค์พระหาได้ไม่ง่ายนักนั่นเอง งามตายิ่งนัก ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมใส่ตลับเลี่ยมกันน้ำ ใส่ตลับสวยๆ ใช้และโชว์ ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท ขอจงทรงพระเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมีองค์หลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งๆ ขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย เฮงเฮง รวยรวย ล้านล้าน โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ